9 ปีของรัฐบาลภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ได้นำความเปลี่ยนแปลงมาสู่ประเทศไทย เกิดการพัฒนาในทุกมิติ แม้ต้องดำเนินงานท่ามกลางวิกฤตโควิด-19 แต่ผลงานยังเป็นที่ประจักษ์ เป็นที่ยอมรับไปทั่วโลก โดยเฉพาะการฟื้นความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยกับประเทศซาอุดิอาระเบีย คือหนึ่งในนโยบายสำคัญด้านต่างประเทศ ในการรักษาสมดุลกับมหาอำนาจและมิตรประเทศ การเดินทางมาไทยครั้งแรกในรอบหลายสิบปีของเจ้าหน้าที่ระดับสูงซาอุดิอาระเบีย เพื่อเข้าร่วมประชุมสุดยอดกรอบความร่วมมือเอเชียหรือ ACD ครั้งที่ 2 เมื่อปลายปี 2557 คือจุดเริ่มต้นของการรื้อฟื้นความสัมพันธ์ใหม่ไทยซาอุ และการเดินทางเยือนซาอุดิอาระเบียของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีพร้อมคณะ เมื่อวันที่ 25-26 มกราคม 2565 และ 28 กุมภาพันธ์ 2565 คือกลไกความร่วมมือทวิภาคีสำคัญ เพื่อผลักดันกรอบนโยบาย และแผนความร่วมมือต่างๆ ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน ผลจากการฟื้นฟูความสัมพันธ์ใหม่นี้ จะทำให้มีการแลกเปลี่ยนการเยือนในระดับประชาชนมากขึ้น ไทยจะส่งแรงงานไปยังซาอุให้ใกล้เคียงกับ 30 กว่าปีก่อน ที่มีแรงงานไทยไปทำงานที่ซาอุกว่า 300,000 คน ประเทศไทยพร้อมส่งออกอาหารและผลผลิตต่างๆให้แก่ซาอุ โดยที่ทั้งสองฝ่ายพร้อมลงทุนระหว่างกัน ภาคเอกชนไทยพร้อมเข้าไปลงทุนธุรกิจผลิตภัณฑ์อาหาร โดยเฉพาะอาหารฮาลาล สินค้าอุปโภคบริโภค ผลิตภัณฑ์สุขภาพ สินค้าตกแต่งภายใน ส่วนซาอุก็สนใจมาลงทุนด้านพลังงานในพื้นที่ EEC ของไทย การฟื้นฟูความสัมพันธ์และความร่วมมือของทั้งสองประเทศนี้ยังต้องเดินหน้าต่อไปเพื่อประโยชน์ของประเทศและประชาชน โดยคาดหวังว่าจะได้รับการสานต่อจากรัฐบาลชุดต่อไป